ครับมื้อนี้สิพามาเปิดราคาควายนะครับ ราคาควายแม่สาวน้อยนะครับ นี่แม่นี่ผสมพ่อบ้านๆนะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดครับตัวนี้ แต่พ่อบ้านๆเป็นพ่อที่ใหญ่นะครับ ควายอายุ ปีครึ่งแล้วครับ ปีหกเดือน หน้างามครับ หน้างาม เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับควายตัวนี้ ราคากะต่อรองได้ครับ ตัวนี้เป็นน้องของเพิ่นอีก นี่ครับ อ่ะสิย่างไปไสบุล่ะควายก็ได้ หางก็ยาวพั้วดีครับ เพิ่นเกียกขี้เจ้าของอยากดำแหน่ เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นครับตัวนี้ แล้วก็มีควายเถิกตัวหนึ่งครับสิเปิดราคา ควายเถิกตัวนี้เป็นลูกของแสงอาทิตย์ครับ ผสมกับแม่บ้านๆแต่ว่าออกมาตัวใหญ่ครับ ควายได้สี่ปีกว่าแล้วครับ อ้วนดีครับเลี้ยงง่าย ความสูงก็ประมาณร้อยวัดตอนนั้นร้อยสี่สิบเก้าครับบ่ได้วัดโดนแล้วบ่ได้วัดประมาณสองสามเดือนแล้วร้อยสี่สิบเก้าสิเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับตัวนี้ อ้วนเลี้ยงง่ายครับฮู้อัตลักษณ์นี่งามครับ ครบ แต่ว่าโตนี่โตเพิ่นดำซื่อตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับกะต่อรองได้ครับ เบอร์โทรศัพท์กะศูนย์เก้าสอง สองเจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์สามห้า ศูนย์เก้าสอง สองเจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์สามห้า โทรมาคุยต่อรองได้ครับ ตัวนี้น้องชายเพิ่นครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แสนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้องของเพิ่นอีก เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้ เลี้ยมหญ้าดีครับ หู ข้อเริ่มติดเต็มคักแล้ว